สวัสดีครับ Bible Before Breakfast คำทิพย์ประจำวัน วันนี้หัวข้อเรื่องจะรู้ได้อย่างไร ปฐมกาลบทที่ 15 ข้อ 8 ให้เราอธิษฐานด้วยกันครับ พระเจ้าเราขอพระองค์ช่วยเราให้เราสามารถที่จะรู้ได้ เราอธิษฐานในพระนามพระคริสต์เจ้าเอเมน เมื่อวานนี้เราเชื่อนะครับ แล้วเราก็เรียนรู้ว่าสิ่งที่อับราฮัมเชื่อหลายคนก็คอมเมนต์มานะครับ ได้รับการหนุนใจนะ ต้องมีความเชื่อแบบนี้ครับ เรามาดูคำถามวันนี้กันครับ ปฐมกาลบทที่ 15 ข้อ 8 อับรามทูลว่าข้าแต่พระยาเวห์องค์เจ้านาย ข้าพระองค์จะทราบได้อย่างไรว่าจะได้ดินแดนนี้เป็นกรรมสิทธิ์ อับราม ถามพระเจ้านะครับว่า จะรู้ ข้าพระองค์จะทราบได้อย่างไรนะครับ เรามาดูฉบับ อมตะธรรมนะครับ เขาใช้คำว่า ข้อ 8 นะครับ อับรามทูลว่าข้าแต่พระยาเวห์องค์เจ้าชีวิต ข้าพระองค์จะรู้ได้อย่างไรว่าดินแดนนี้ จะเป็นกรรมสิทธิ์ของข้าพระองค์ครับ เอาเข้าใจง่ายเลยนะครับ เขาบอกว่าอับรามก็พูดว่าข้าแต่พระยาเวห์องค์เจ้าชีวิต ข้าพเจ้าจะรู้ได้อย่างไรว่าข้าพเจ้าจะได้เป็นเจ้าของมันนะ ดินแดนที่พระเจ้าบอกสัญญาเนี่ย นะครับ เราสังเกตตรงนี้ได้นะครับ เพราะว่าพระเจ้าบอกว่า ด้วยความเชื่อใช่ไหมครับ ด้วยความไว้วางใจนะครับ ในฉบับเข้าใจง่ายบอกว่าอับรามก็ไว้วางใจพระยาเวห์และความไว้วางใจนั้นก็คือความเชื่อนั้น พระเจ้ายอมรับเขา พระเจ้าได้ถือว่าเขาเป็นคนชอบธรรม แล้ว วันนี้ครับ คนที่มีความเชื่อนั่นแหละครับ เขาถามว่า เขาจะรู้ได้ไง เขาถามดีด้วยนะครับ ดูฉบับ 2011 ของเราเขาบอกว่า ข้าแต่พระยาเวห์ องค์เจ้านายนะครับ องค์เจ้าชีวิต ผู้ทรงมีอำนาจเหนือฉันเนี่ยแหละ ฉันจะรู้ได้อย่างไร วันนี้ขอพระเจ้าสอนเราผ่านคำถามของอับรามครับ แสดงว่า ถ้าคุณเป็นคนที่มีความเชื่อและพระเจ้าเห็นว่าคุณเป็นคนชอบธรรม คุณยังสามารถถามพระเจ้าได้ และคำถามเนี่ยครับไม่ใช่ว่า คุณไม่เชื่อนะครับ เพราะอับรามเป็นคนที่มีความเชื่อ และด้วยความเชื่อพระเจ้าให้เขาเป็นคนชอบธรรมแล้วแสดงว่าเขาเองอยากจะรู้มากขึ้นไปกว่านั้น เขาเชื่อว่าเขาจะได้ครับ แต่เขาถามพระเจ้าว่าเขาจะรู้ได้อย่างไร เอาละครับ วันนี้ถ้าคุณมีคำถามแบบนี้ครับ คุณสามารถถามพระเจ้าได้ คุณอาจจะเห็น คุณอาจจะรู้พระสัญญาพระเจ้า แล้วคุณรู้ว่าวันหนึ่งวันนั้น คุณจะได้แน่นอน แต่วันนี้คุณมีคำถามครับ แล้วคุณบอกพระเจ้า พระเจ้า พระเจ้าองค์เจ้าชีวิต ฉันมีคำถาม และเมื่อคุณยกมือพระเจ้า เปิดโอกาสกับคุณพูด และเมื่อคุณถามพระองค์ด้วยความซื่อสัตย์ในใจของคุณ พระเจ้าจะตอบคุณครับ เหมือนที่พระเจ้าจะตอบอับรามในวันต่อๆไปครับ พระองค์จะบอกสิ่งที่ จะทำให้อับรามรู้ได้ วันนี้จึงกลับมาที่ตัวเราครับ ถ้าเรามีคำถามครับพระเจ้า ไม่ใช่ไม่เชื่อนะครับ คุณต้องแยกให้ออกจากความไม่เชื่อนะครับ ด้วยความไม่เชื่อแล้วคุณถามพระเจ้าไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ แต่คุณเชื่อว่าพระเจ้าจะให้ และพระเจ้าเตรียมสิ่งที่ดีไว้ แต่คุณ อยากจะรู้ และสิทธิ์การตอบเป็นของพระเจ้าครับ ผมเชื่อว่าคุณถามได้ครับ แต่ว่าคุณจะได้คำตอบยังไง และเราจะมาดูในวันต่อๆไปกันครับ แต่วันนี้ครับขอหนุนใจให้ว่าเมื่อคุณ ด้วยความ ซื่อสัตย์ในใจของคุณครับ คุณถามพระเจ้าอย่างที่คุณคิดเลยครับ พระเจ้า ฉันจะรู้ได้อย่างไร ว่าคนนั้นคนนี้สิ่งนั้นสิ่งนี้ หรือเหตุการณ์นั้นเหตุการณ์นี้ที่พระเจ้าได้จัดเตรียมไว้ มันจะเป็น ยังไงจะ ถามด้วยความสัตย์ซื่อในใจของคุณครับ และเชื่อว่าพระเจ้าจะตอบเราทุกคนด้วยกันครับ ขอให้เราอธิษฐานครับ พระเจ้าเราขอพระองค์ ช่วยเรา ด้วยความไม่รู้ของเรา พระองค์เจ้าข้า ขอพระเจ้าสอนเราให้เราแยกให้ออกว่าความสงสัยด้วยความไม่เชื่อแตกต่างจากความไม่รู้ที่ถามพระองค์ด้วยจิตใจที่สัตย์ซื่อ พระองค์เจ้าข้าให้เราเองที่จะมีความเชื่อ และด้วยความเชื่อพระองค์เห็นว่าพระองค์นับว่าเราเป็นคนชอบธรรม แต่ด้วยที่เราอยากจะอยู่ อยากจะเข้า อยากจะเห็น อยากจะเป็นไปตามน้ำพระทัยพระองค์ จึงขอพระองค์เปิดเผยน้ำพระทัยพระองค์กับเรามากขึ้น ขอพระเจ้าบอกกับเราที่เราจะรู้ได้อย่างไรว่าพระเจ้า จะนำสิ่งนั้น ที่เราขอ และจะเกิดขึ้นตรงตามน้ำพระทัยพระองค์ วันนี้เราจึงถามคำถามเหล่านี้ ให้กับพระองค์ และเชื่อว่าพระองค์จะอธิบายและสอนเราตอบเราต่อไป เราจะอธิษฐานในพระนามพระคริสต์เจ้า เอเมน เอเมนนะครับ ขอพระเจ้าตอบคำอธิษฐานพี่น้องทุกท่านครับ และเราพบกันใหม่วันพรุ่งนี้นะครับ สวัสดีครับ